สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ จะเป็นการดูแนวโน้มของฝนล่วงหน้า ผ่านแบบจำลองของแอป Windy ค่ะ เพื่อดูว่ามีโอกาสที่จะมีฝนตกที่บริเวณไหนจังหวัดไหน แล้วก็ช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ คลิปนี้ให้กดดูแบบเต็มจอค่ะ เพื่อที่จะได้เห็นคลิปขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือ และจะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอนะคะ เราจะดูแนวโน้มของฝนล่วงหน้ากันนะคะ กันตั้งแต่ช่วงค่ำของวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ไปจนถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม แบบละเอียดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะดูแนวโน้มแบบคร่าวๆ วันละ หนึ่ง ช่วงเวลานะคะ ไปจนถึงช่วงประมาณปลายเดือนค่ะ ยี่สิบหก ธันวาคม พร้อมกับดูเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุลูกล่าสุดนะคะ ณ ปัจจุบันที่จะมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนเข้าสู่อ่าวไทยนะคะ ตอนนี้เส้นทางเป็นยังไงกันบ้าง พี่น้องชาวใต้ต้องคอยติดตามข่าวในเรื่องของพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ให้ดีนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามกันช่วงท้ายคลิปนะคะ ว่าเส้นทางล่าสุดจะเป็นยังไงค่ะ เริ่มกันที่ช่วงแรกนะคะ วันนี้ สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ ดูเรดาร์ฝนที่ตกวันนี้นะคะ ย้อนหลัง สิบสอง ชั่วโมงค่ะ จาก หกโมงเช้ามาจนถึงช่วงประมาณเกือบๆจะ หนึ่งทุ่มของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ ถ้าเป็นสีเหลืองจะตกหนักค่ะ แต่ถ้าเป็นสีฟ้าสีเขียวก็จะเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ ภาคใต้ก็มีฝนตกมาเลยค่ะ ช่วง หกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าก็เริ่มมานะคะ ตั้งแต่สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะ ตกเกือบเต็มพื้นที่ของจังหวัดแล้วก็ตกหนักด้วยนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ แถวสตูลก็มีตกนะคะ แถวจังหวัดตรังพัทลุงบางส่วนค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ส่วนไทยตอนบนยังไม่ค่อยมีฝนนะคะ มาดูกันที่ช่วงประมาณ แปดโมงเช้า เก้าโมงเช้าค่ะ สงขลา ช่วงสงขลาลงไปค่ะ ยังตกหนักอยู่นะคะ เรียกว่าตกเกือบทั้งวันเลยค่ะ สำหรับตั้งแต่สงขลาลงไปใต้ตอนล่างนะคะ มาจนถึงช่วงเที่ยงค่ะ ก็จะขึ้นมาถึงนครศรีธรรมราชถึงสุราษฎร์ธานีค่ะ ตรังสตูล แล้วก็ลงไปถึงนราธิวาสมีฝนตกนะคะ มาถึงจังหวัดตรังถึงพังงา ถึงกระบี่ถึงภูเก็ตในช่วงเย็นวัน วันที่ สิบเจ็ด นะคะ ตกขึ้นไปไม่ถึงจังหวัดชุมพรค่ะ ก็จะอยู่แค่สุราษฎร์ลงมานะคะ หนักสุดก็จะเป็นตั้งแต่พัทลุงสงขลาลงไปค่ะ สีเหลืองเกือบตลอดทั้งวันเลยนะคะ ส่วนประเทศไทยตอนบนค่ะ เดี๋ยวไปดูเรดาร์กันบ้างนะคะ ก็มีอาจจะมีเมฆครึ้มๆหรือตกเบาบางบ้างค่ะ ช่วงหัวหิน ช่วงเพชรบุรีค่ะ ช่วงกรุงเทพนะคะ ช่วงสมุทรสาครค่ะ ช่วงแถวนี้นะคะ ชลบุรี พัทยาค่ะ มีอาจจะมีฝนครึ้มๆบ้างค่ะ จุดต่อไปนะคะที่มีฝนตกก็จะเป็นแถวชัยภูมิ แถวนครราชสีมา แล้วก็รอยต่อมาถึงจังหวัดลพบุรีค่ะ แถวแถวรอยต่อสามจังหวัดนี้นะคะ แถวอีสานค่ะ อีสานวันนี้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ จังหวัดอื่นไม่มีฝนค่ะ รวมทั้งภาคกลางภาคเหนือก็ไม่มีฝนค่ะ ต่อไปค่ะ เข้าเมนูฝนฟ้าเพื่อดูแนวโน้มของฝนล่วงหน้านะคะ วันนี้แอดมินจะใช้แบบจำลอง จี เอฟ เอส ค่ะ เมื่อวานของ อี ซี เอ็ม ไปแล้วนะคะ วันนี้สลับมาที่ จี เอฟ เอส บ้างค่ะ ของ อี ซี เอ็ม ก็จะเป็นทางฝั่งยุโรปของอังกฤษค่ะ จี เอฟ เอส ก็จะเป็นของฝั่งอเมริกาค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะรักอังกฤษหรืออเมริกามากกว่ากันนะคะ แต่ก็มีความแม่นแล้วก็ไม่แม่นสลับกันไปค่ะ ไม่ได้มีแบบจำลองไหนที่จะแม่นที่สุดนะคะ เริ่มกันที่ช่วงเย็น ประมาณ สองทุ่มของวันพฤหัสเลยค่ะ ภาคใต้ยังคงมีสีปกคลุมอยู่นะคะ ถ้าเป็นสีฟ้านะคะ ก็จะอาจจะเป็นฝนตกเบาบาง หรืออาจจะเป็นแค่เมฆครึ้มๆนะคะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพู คือบริเวณที่มีฝนตกหนักที่สุดค่ะ ถ้าสีเหลืองก็ตกประมาณนึงนะคะ แต่ถ้าจุดไหนสีแดงก็ตกตกหนักมากค่ะ สองทุ่มบริเวณภาคใต้นะคะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาสมีสีฟ้าปนเหลืองปกคลุมค่ะ ฝั่งอันดามันก็มีสีบ้างนะคะ ฝั่งพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลค่ะ ส่วนสุราษฎร์สีอ่อนลงค่ะ ชุมพรมีสีนิดหน่อยนะคะ ขึ้นไปประเทศไทยตอนบนค่ะ ช่วงอยุธยา ช่วงปทุมธานี ช่วงนี้นะคะ มีสีฟ้าปกคลุมอาจจะเป็นกลุ่มเมฆครึ้มๆค่ะ พิษณุโลก ช่วงกำแพงเพชรจังหวัดตากค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ลำปางช่วงนั้นนะคะ มีสีนิดหน่อยค่ะ ส่วนภาคอีสานไม่มีสีเลย แล้วก็ภาคตะวันออกก็ไม่มีสีนะคะ ไปดูกันที่เที่ยงคืนค่ะ จะเข้าวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ สำหรับภาคใต้ก็ยังมีสีปกคลุมอยู่ แต่จะเหลือแค่เพียงฝั่งอ่าวไทยนะคะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพร ลงไปถึงนราธิวาสค่ะ ตลอดแนวของชายฝั่งอ่าวไทยเป็นสีฟ้าปนเหลืองนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้ออกเหลืองจัดนะคะ สำหรับประจวบเป็นสีฟ้าอ่อนมากๆ และสำหรับช่วงราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม หรืออาจจะเข้าถึงกรุงเทพมีสีฟ้าอ่อนๆปกคลุมค่ะ ภาคตะวันออกภาคอีสานไม่มีสี ภาคเหนือ สีอ่อนลงจากช่วงสองทุ่มค่ะ ไปดูตีสามตีสี่วันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคมค่ะ สีบริเวณภาคกลางอ่อนลงนะคะ ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกไม่ค่อยมีค่ะ ภาคใต้ยังมีสีอยู่ในแถบฝั่งอ่าวไทยค่ะ ตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาสค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ออกเหลืองนิดหน่อย เยอะสุดก็จะเป็นช่วงใต้ตอนล่างนะคะ ที่มีโอกาสตกเยอะค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูช่วง หกโมงเช้านะคะ วันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคม ภาคใต้สีอ่อนลงค่ะ แต่ก็ยังมีสีฟ้าปกคลุมตั้งแต่จังหวัดประจวบลงไปถึงนราธิวาสค่ะ ส่วนฝั่งอันดามันไม่ค่อยมีนะคะ สำหรับประเทศไทยตอนบนไม่ค่อยเห็นสีค่ะ ช่วงเช้าอากาศก็จะเย็นๆนะคะ เห็นเส้น หนึ่งพันสิบหก อยู่บริเวณภาคอีสานตอนบนค่ะ เส้นตัวเลขกำกับยิ่งสูง อากาศก็ยิ่งหนาวนะคะ มาที่ประมาณ สิบโมงเช้าค่ะ ภาคใต้มีสีปกคลุมแล้วก็ดูเหมือนจะเข้มขึ้นกว่าตอนช่วงเช้า ประมาณช่วง หกโมงเช้าที่ผ่านมานะคะ สิบโมงเช้ามีสีตั้งแต่ประจวบลงไปถึงนราธิวาสฝั่งอ่าวไทยเหมือนเดิมค่ะ อาจจะติดไปถึงตรังสตูลนิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ จุดที่ตกหนักน่าจะตกก็คือสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสลงไปค่ะ มีสีเต็มทั้งจังหวัดนะคะ ส่วนสุราษฎร์ก็มีสีบางส่วนแถวใกล้ๆชายทะเลค่ะ นครศรีธรรมราชพัทลุง ชุมพรประจวบ สำหรับภาคเหนือมีสีอ่อนๆนะคะ บริเวณเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงรายช่วงบนๆค่ะ สีแค่นี้อาจจะเป็นแค่เมฆครึมๆนะคะ สำหรับภาคอื่นๆไม่มีสีค่ะ ไปดูกันที่ช่วงเที่ยงหรือบ่ายโมงค่ะ ภาคเหนือยังมีสีฟ้าปกคลุมอยู่นะคะ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกไม่มีสีค่ะ ช่วงนี้มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยค่ะ จะทำให้อุณหภูมิจะค่อยๆลดต่ำลงนะคะ สำหรับภาคใต้ค่ะ ช่วงบ่ายโมงหรือช่วงเที่ยงวันศุกร์นะคะ มีสีปกคลุมตั้งแต่จังหวัดประจวบลงไปถึงนราธิวาสค่ะ เน้นสีฟ้าออกเหลืองก็จะเป็นฝั่งอ่าวไทยค่ะ ช่วงนี้อ่าวไทยจะเจอหนักหน่อยนะคะ จะออกสีเหลืองตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาสค่ะสุราษฎร์ธานีชุมพรก็จะอ่อนๆนะคะ และส่วนฝั่งอันดามันก็มีสีบ้างแต่อ่อนๆค่ะ ภูเก็ตไม่เห็นสีปกคลุมนะคะ ประเทศไทยตอนบนก็เห็นเฉพาะภาคเหนือค่ะ ไปดูกันที่ช่วงบ่ายสามค่ะ บ่ายสามวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ ภาคเหนือเห็นสีชัดขึ้นค่ะ เป็นสีฟ้าปนเหลืองบริเวณจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนค่ะ ช่วงตอนบนๆของของจังหวัดหน่อยนะคะ สำหรับอีสานตะวันออกไม่มีสีค่ะ ภาคกลางมีสีนิดหน่อยแถวใกล้ๆกรุงเทพนะคะ สมุทรสาคร สมุทรสงครามค่ะ มาที่ภาคใต้ค่ะ สีฟ้าปนเหลืองปกคลุมเกือบทั้งหมดค่ะ ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปนะคะ ส่วนชุมพรประจวบก็เป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ จุดที่จะเป็นสีฟ้าปนเหลืองนะคะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา กระบี่ ตรังค่ะ พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ยังมีฝนตกหนักอยู่นะคะ ตาม ตรงตามที่กรมอุตุแจ้งมาในเว็บไซต์นะคะ ช่วง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นี้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูกันที่ช่วงเย็นวันศุกร์ที่ สิบแปด ค่ะ ภาคเหนือนะคะ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนยังมีสีฟ้าปกคลุมอยู่ค่ะ ต้องลุ้นว่ามีฝนหรือเปล่านะคะ สำหรับช่วงนั้น สำหรับภาคอีสาน ภาค กลาง ภาคตะวันออกไม่มีสีปกคลุมค่ะ พอช่วงเย็นอากาศก็จะเริ่มเย็นๆขึ้นนะคะ เส้นพันสิบแปดใกล้ที่จะมาถึงภาคอีสานแล้วนะคะ อยู่บริเวณประเทศลาวค่ะ ส่วนภาคใต้ค่ะ สีน้อยลงกว่าช่วงบ่ายนะคะ แต่ยังมีสีปกคลุมตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาส แล้วก็ฝั่งอันดามันก็จะเป็นช่วงจังหวัดพังงา ลงไปถึงสตูลค่ะ ส่วนสุราษฎร์ธานีไม่เห็นสีในช่วงเย็นนะคะ ชุมพรเห็นสีนิดหน่อยบริเวณช่วงตัวเมืองชุมพรค่ะ ไปดูกันที่ สามทุ่มวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคมค่ะ แถวนราธิวาสค่ะ ยังมีโอกาสมีฝนตกหนักนะคะ มีสีเขียวสีเหลืองปนเข้ามาเลยค่ะ นราธิวาส ปัตตานี ยะลาค่ะ สามจังหวัดนี้ยังมีโอกาสมีฝนตกหนักนะคะ ส่วน สีฟ้าอ่อนๆปกคลุมที่สงขลา พัทลุง นครศรีธรรมราชค่ะ สุราษฎร์ธานีตอนบน แล้วก็ชุมพรตอนล่างนะคะ ชุมพรใต้เมืองชุมพรลงไปถึงสุราษฎร์ไม่เกินอำเภอไชยาค่ะ ช่วงนั้นมีสีอ่อนๆปกคลุมอยู่นะคะ ในช่วงสามทุ่มค่ะ ส่วนฝั่งอันดามันเห็นสีนิดหน่อยบริเวณจังหวัดภูเก็ตค่ะ ไปดูกันที่เที่ยงคืน วันศุกร์เข้าเช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมค่ะ ภาคใต้สีอ่อนลงค่ะ เป็นสีอ่อนๆบริเวณฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ประจวบลงไปถึงนราธิวาส และที่มีสีเต็มพื้นที่ก็คือยะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ เป็นสีออกเหลืองด้วยนะคะ มีโอกาสที่ฝนจะยังตกอยู่สูงค่ะ สำหรับประเทศไทยตอนบนภาคเหนือสีไม่เห็นแล้วนะคะ ภาคอื่นๆไม่มีสีค่ะ ส่วนเส้นพันสิบแปดนะคะ ในช่วงเที่ยงคืนก็อยู่บริเวณ หนองคาย สกลนคร บึงกาฬ นครพนมค่ะ อากาศเย็นขึ้นนะคะ และพันยี่สิบก็มาอยู่ที่ประเทศลาว น่าจะใกล้ลงมาถึงไทยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูที่ตีสามตีสี่วันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมค่ะ ภาคใต้ยังคงมีสีปกคลุมอยู่ในบางจังหวัดค่ะ ชุมพรนิดหน่อยนะคะ สุราษฎร์ธานีตอนล่างค่ะ นครศรีธรรมราชแถวใกล้ฝั่ง อ่าวไทยแถวใกล้ทะเลนะคะ มาถึงพัทลุงค่ะ สงขลามีบ้างบริเวณที่ติดกับทะเลค่ะ จากนั้นยะลาปัตตานีนราธิวาสมีสีเต็มทั้งจังหวัดค่ะ แถวตรังสตูลมีสีอ่อนๆนิดหน่อยค่ะ สีจะเกิดขึ้นจริงกว่าบริเวณที่ฝนตกนะคะ สีเต็มทั้งจังหวัดไม่ได้แปลว่าฝนจะตกทั้งจังหวัดนะคะ แค่มีโอกาสที่จะตกเยอะที่สุดค่ะ สำหรับประเทศไทยตอนบนในช่วงตีสี่วันเสาร์นะคะ อากาศก็จะเย็นๆค่ะ เส้นพันสิบแปดก็ยังอยู่บริเวณจังหวัดบึงกาฬนะคะ ไปดูกันที่หกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าค่ะ เส้นพันยี่สิบนะคะ ลงมาแตะแถวจังหวัดบึงกาฬนครพนมค่ะ แล้วก็เส้นอื่นๆก็จะไล่ลงมานะคะ ทำให้อุณหภูมิในช่วงเช้าของประเทศไทยตอนบนจะ ต่ำลงนะคะ อุณหภูมิก็จะเย็นๆขึ้นค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ แถวยะลาปัตตานีนราธิวาสยังมีสีฟ้าปนเหลืองปกคลุมอยู่ค่ะ แถวพัทลุง แถวนครศรีธรรมราช แถวใกล้ไทย แถวใกล้ทะเลยังมีสีอยู่ค่ะ สุราษฎร์ไม่เห็นสีนะคะ และก็ชุมพรช่วงตัวเมืองยังมีสีอยู่ค่ะ นอกจากนั้นฝั่งอันดามันไม่เห็นสีค่ะ ไปดูกันที่ช่วงเที่ยงนะคะ เที่ยงวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมค่ะ ภาคใต้สีกลับเข้ามาเต็มเกือบทั้งพื้นที่นะคะ โดยจะเน้นสีเข้มเข้มก็จะเป็นฝั่งอ่าวไทยเหมือนเดิมค่ะ ตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาสนะคะ มีสีปกคลุมเป็นสีฟ้าปนเหลืองเกือบทุกจังหวัดค่ะ ส่วนฝั่งอันดามันยังแค่เป็นสีฟ้าอ่อนๆอยู่นะคะ สีจะไปอยู่ทางตรังสตูลค่ะ แต่ฝั่ง พังงากระบี่ภูเก็ตสียังไปไม่ถึงนะคะ มากันที่ประเทศไทยตอนบนแถวเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนค่ะ สีฟ้ากลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ในช่วงเที่ยงของวันเสาร์ค่ะ ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกไม่มีสีปกคลุมค่ะ อากาศเย็นๆ พอช่วงเที่ยงเส้นพันยี่สิบก็จะถอยขึ้นไปนะคะ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นค่ะ บ่ายสามวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมค่ะ บริเวณภาคเหนือเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนยังมีสีฟ้าปกคลุมอยู่ค่ะ ภาคใต้สีเต็มทั้งภาคตั้งแต่ชุมพรลงไป ไปถึงฝั่งอันดามันด้วยนะคะ เป็นสีฟ้าปนเหลืองค่ะ ยังมีโอกาสฝนตกหนักอยู่นะคะ หนักบ้างเบาบ้าง แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เห็นหลายท่านเริ่มที่จะแชร์ภาพแล้วนะคะ ในส่วนของใต้ตอนล่างสงขลาลงไป ฝนตกวันสองวันนี้น้ำท่วมกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นแค่อิทธิพลของมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นนะคะ ยังไม่ได้เป็นถึงขั้นพายุนะคะ ก็ทำให้น้ำท่วมกันได้แล้วค่ะ สีปกคลุมตั้งแต่ชุมพรขึ้นไปค่ะ ส่วนประจวบขึ้นไปก็ สีปกคลุมตั้งแต่ชุมพรลงไปนะคะ ส่วนประจวบขึ้นไปไม่ไม่เห็นสีค่ะ ไปกันที่ช่วงเย็นวันที่ สิบเก้า ค่ะ ประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ สีภาคใต้อ่อนลงค่ะ ยังมีสีปกคลุมอยู่บ้าง ส่วนใหญ่จะสุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทยค่ะ ชุมพรขึ้นไปมีแค่สีอ่อนๆค่ะ ภาคเหนือเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนมีสีอ่อนๆอยู่ค่ะ ภาคอื่นๆไม่ค่อยมีสีนะคะ และช่วงหนึ่งทุ่มของวันเสาร์ที่ สิบเก้า นะคะ ก็จะเห็นเส้นพันสิบแปดค่ะ ลงมาถึงอีสานตอนบนแล้วค่ะ ไปดูกันที่ สามสี่ ทุ่มค่ะ ภาคใต้สีน้อยลง แต่ก็ยังมีสีปกคลุมอยู่บ้าง ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ะ สีฟ้าอ่อนๆ ฝั่งภูเก็ต พังงา กระบี่ค่ะ มีสีอ่อนๆบ้างค่ะ ชุมพรมีสีอ่อนๆนิดหน่อยไม่เกินตัวเมืองค่ะ สำหรับภาคอื่นๆนะคะ ก็จะมีอยู่แถวภาคเหนือเหมือนเดิมค่ะ เป็นสีอ่อนมากๆนะคะ ไม่น่าจะเป็นฝนค่ะ ในส่วนของภาคอีสานค่ะ ช่วงสี่ทุ่มวันเสาร์นะคะ เส้นพันยี่สิบลงมาถึงอีสานตอนบนแล้วค่ะ อากาศจะเย็นขึ้นชัดเจนเลยนะคะ เส้นพันยี่สิบสองค่ะ ใกล้ที่จะมาแตะบึงกาฬแล้วค่ะ อยู่ในประเทศลาวแล้วนะคะ ตามที่เคยแจ้งเลยนะคะ ช่วงนี้รอบนี้อากาศจะหนาวเย็นขึ้นกว่าทุกรอบที่ผ่านมาค่ะ ไปดูกันที่เที่ยงคืนค่ะ สุดท้ายนะคะ ที่ดูแบบละเอียดก็ยังคงมีสีปกคลุมในภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาสเหมือนเดิม แล้วก็เน้นใต้ตอนล่างเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปหลังจากนี้นะคะ จะดูเป็นแนวโน้มให้นิดหน่อยนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้ละเอียดมากค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ ช่วงบ่ายภาคใต้ยังมีสีปกคลุมอยู่นะคะ ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ ไปดูวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ช่วงเช้าๆ ไทยตอนบน อีสานเหนืออากาศจะหนาวเย็นเลยนะคะ เส้นพันยี่สิบสอง ช่วงนี้เข้ามาวนเวียนภาคอีสานตอนบนค่ะ สำหรับภาคใต้ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ฝนลดลงค่ะ สีไม่ค่อยเห็นชัดแล้วนะคะ มีแค่สีอ่อนๆปกคลุมบ้าง บางจังหวัดนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าภาพรวมทั้งภาคถือว่าน้อยลงแล้วค่ะ ไปดูวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ช่วงเช้าไทยตอนบนก็อากาศเย็นๆค่ะ ส่วนช่วงบ่ายค่ะ บ่ายภาคใต้แทบจะไม่ค่อยมีสีเลยค่ะ สีหายไปนะคะ ซึ่งก็มาประจวบกับในช่วงที่หย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาใกล้พอดีเลยค่ะ ณ ตอนนี้นะคะในแบบจำลองของ จี เอฟ เอส ค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุนะคะ อยู่บริเวณตอนใต้ของประเทศเวียดนามค่ะ แบบจำลองนี้นะคะ ช่วงค่ำๆดึกๆค่ะ ก็จะยังอยู่ทางตอนใต้ของเวียดนามนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนของประเทศเวียดนามในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะ และอาจจะสลายตัวไปที่แถวบริเวณประเทศเวียดนามนะคะ นี่คือแบบจำลองของ จี เอฟ เอส ค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูที่แบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ กันค่ะ ของ อี ซี เอ็ม นะคะ ค่อนข้างจะไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ยังให้ตรงเข้าภาคใต้เหมือนเดิมนะคะ ยี่สิบสอง ค่ะ เคลื่อนผ่าน ปลายแหลมยวนของเวียดนามค่ะ จากนั้น ยี่สิบสาม ค่ะ ยี่สิบสี่ ช่วงเช้าค่ะ บริเวณภาคใต้ค่ะ เริ่มจากตอนล่างไปก่อนนะคะ สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นบริเวณสีแดงค่ะ คือมีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักมากในช่วงเช้านะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ หลังจากนั้นสีก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตลอด ตั้งแต่ช่วง สิบโมงขึ้นไปช่วงภาคใต้พัทลุง สงขลา ตรัง สตูล นครศรีธรรมราชค่ะ ช่วงเย็นก็จะขึ้นไปถึงสุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เข้าเที่ยงคืนก็จุดศูนย์กลางก็จะลงอันดามันค่ะ แต่ในส่วนภาคใต้ตอนบนก็ยังมีฝนตกอยู่ค่ะ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ภาคใต้ส่วนใหญ่ก็ยังมีสีปกคลุมในช่วงตอนบนค่ะ ยี่สิบหก ค่ะ ภาคใต้ตอนบนค่ะ ก็ยังมีสีปกคลุมอยู่บ้างค่ะ นี่เป็นแบบจำลองระยะไกลค่ะ ต้องมาดูแล้วก็อัปเดตกันทุกวันนะคะ ใครมีแอปก็โหลดมาดูกันได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ใช้ไม่เป็นค่ะ มาดูที่ช่องชาวบ้านตาดำๆนะคะ จะอธิบายแล้วก็ เปิดแบบจำลองให้ดูแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ เรียกว่าต้องติดตามกันวันต่อวันนะคะ สำหรับในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะคะ จะเข้าภาคใต้หรือเปล่า แต่ในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาเองนะคะ ยังไม่ได้มีการออกประกาศแจ้งเตือนอย่างเป็นทางการค่ะ เพราะเขาก็กำลังลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะว่า พายุอาจจะอ่อนกำลังลงหรือสลายไปก่อนที่จะเข้าประเทศไทยหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนั้นมีมวลอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมในช่วงประเทศไทยตอนบนพอดีนะคะ มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ก็ต้องรอดูแบบวันต่อวันค่ะ ว่าอาจจะสลายตัวไปก่อนหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันใหม่นะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ
ปักหมุดสถานที่ค่ะ จะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะ แล้วก็พยากรณ์ฝนให้ล่วงหน้า หนึ่ง วันค่ะ โดยตำแหน่งก็จะเป็นจุดที่เป็นวงกลมสีขาวในแผนที่นะคะ สังเกตแล้วก็จำตำแหน่งเพื่อจะได้ดูสีในช่วงต้นคลิปได้ค่ะ ส่วนค่าฝนแอดมินก็จะแจ้งเป็นตัวเลขหน่วยมิลลิเมตรนะคะ ถ้าแจ้งว่าค่าฝนต่ำๆไม่ถึงหนึ่ง หรือประมาณ หนึ่ง สอง สาม ก็อาจจะเป็นฝนตกเบาบาง เป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะไม่ตกค่ะ ส่วนถ้าตัวเลขยิ่งสูง ค่ายิ่งสูงโอกาสตกยิ่งมากแล้วก็ตกหนักค่ะ
โดยคลิปนี้นะคะ ทุกตำแหน่งจะพยากรณ์ตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มของวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคมค่ะ สถานที่แรกค่ะ บางบอนกรุงเทพค่ะ วันศุกร์ที่ สิบแปด ไม่มีฝนนะคะ มีเมฆครึ้มๆในช่วงเช้าค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด ต่ำสุด ยี่สิบสาม ค่ะ วันเสาร์ยังอาจมีเมฆครึ้มๆอยู่ ส่วนวันอาทิตย์จันทร์อังคารไม่มีฝนแล้วก็มีแดดจัดค่ะควนพังร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ในส่วนของวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ มีฝนตกเกือบทั้งวันค่ะ ส่วนวันศุกร์นะคะ ช่วงเช้ามืดที่หนึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าค่ะ มีค่าฝน หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร บ่ายโมงขึ้นเป็น สิบ มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็หนึ่งทุ่มลงมาเหลือ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ก็คืออาจจะมีเมฆครึ้มๆตลอดทั้งวัน แล้วก็มีฝนตกได้ในช่วงบ่ายนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ยังมีโอกาสมีฝนตกหนักอยู่ค่ะ ส่วนวันจันทร์อังคารไม่มีฝนนะคะ มีแค่เมฆครึ้มๆค่ะ โขงเจียมอุบลราชธานีค่ะ วันศุกร์ไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ ต่ำสุด ยี่สิบ ค่ะ วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารก็ไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันศุกร์มีค่าฝนในช่วงบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ สองถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ ส่วนนอกจากนั้นก็จะเป็นเมฆครึ้มๆตลอดทั้งวันค่ะ วันเสาร์ยังมีโอกาสมีฝนตกหนักอยู่นะคะ วันอาทิตย์ค่าฝนก็จะมีอยู่แต่ว่าลดลงค่ะ จากนั้นวันจันทร์อังคารไม่มีค่าฝนมีเพียงเมฆครึ้มๆค่ะ คีรีรัตน์นิคมสุราษฎร์ธานีค่ะ สำหรับวันศุกร์นะคะ บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นมีค่าฝน สามถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ ส่วนนอกจากนั้นก็จะเป็นเมฆครึ้มๆตลอดทั้งวันค่ะ วันเสาร์ยังมีโอกาสมีฝนตกอยู่ วันอาทิตย์ค่าฝนลดลง วันจันทร์อังคารไม่มีค่าฝนมีเมฆเป็นส่วนใหญ่ค่ะยังอยู่ที่สุราษฎร์นะคะ ไปกันที่ตำบลท่าอุแท อำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีค่ะ ลักษณะฝนใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือจะมีค่าฝนเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น สองถึงสาม มิลลิเมตร แล้วก็มีเมฆครึ้มๆเป็นส่วนใหญ่ วันศุกร์ยังมีโอกาสมีฝนตกอยู่ วันอาทิตย์ค่าฝนลดลง วันจันทร์อังคารไม่มีฝนแต่มีเมฆเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ไปกันที่โคราชนครราชสีมาบ้างค่ะ วันศุกร์ไม่มีค่าฝนนะคะ ไม่มีเมฆครึ้มด้วย มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปด ต่ำสุด สิบแปด ค่ะ วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารก็ไม่มีฝนค่ะ ตำบลโมทาย อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เช้ามืดวันศุกร์นะคะ ประมาณตีหนึ่งมีค่าฝนเล็กๆ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ สิบโมงเช้าไปจนถึง สี่โมงเย็นมีค่าฝนตลอดค่ะ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร นอกจากนั้นก็จะเป็นเมฆครึ้มๆได้ตลอดทั้งวันค่ะ วันเสาร์อาทิตย์ก็ยังมีค่าฝนอยู่นะคะ แต่ว่าน้อยลงค่ะ จากนั้นวันจันทร์อังคารไม่มีค่าฝนแต่ว่ามีเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ไปกันที่จังหวัดตราดค่ะ อำเภอเมือง วันศุกร์ไม่มีค่าฝนค่ะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง ต่ำสุด ยี่สิบสี่ ค่ะ ในส่วนของไทยตอนบน แอดมินจะแจ้งอุณหภูมิให้นะคะ แต่ในส่วนของภาคใต้จะเน้นดูฝนเป็นหลักค่ะ สำหรับจังหวัดตราดนะคะ วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้ฝนตกเกือบทั้งวันเลยนะคะ สำหรับวันพฤหัส ส่วนวันศุกร์ค่ะ ช่วงเช้านะคะ ก็มีค่าฝนต่ำๆประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ ในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นค่ะ มีค่าฝน หนึ่ง ไปจนถึง ห้า มิลลิเมตรนะคะ หนักสุดก็จะเป็นช่วงเย็นค่ะ นอกจากนั้นก็เป็นเมฆครึ้มๆ หรือฝนตกได้ตลอดทั้งวันค่ะ วันเสาร์อาทิตย์ยังมีโอกาสมีฝนตกหนักอยู่นะคะ วันจันทร์มีค่าฝนแต่ว่าลดลง วันอังคารไม่มีค่าฝนมีเมฆครึ้มค่ะ บางไทรอยุธยาค่ะ วันศุกร์ไม่มีค่าฝนแต่จะมีเมฆครึ้มๆในช่วงเช้าถึงบ่ายค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด ต่ำสุด ยี่สิบสาม ค่ะ วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันศุกร์ไม่มีค่าฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ด ต่ำสุด สิบเจ็ด ค่ะ วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารก็ไม่มีฝนเช่นเดียวกันค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ วันศุกร์ไม่มีค่าฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้า ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารก็ไม่มีฝนค่ะ ปะทิวชุมพรค่ะ ในวันศุกร์นะคะ มีค่าฝน สิบโมงเช้าไปจนถึงช่วงเย็นค่ะ สองถึงสี่ มิลลิเมตรนะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่แล้วก็พยากรณ์ฝนล่วงหน้าโดยใช้แบบจำลองแบบนี้บ้างนะคะ ก็แจ้งชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดแบบตัวสะกดถูกต้องพร้อมด้วยคำว่าปักหมุดแจ้งไว้ที่คอมเมนต์นะคะ แล้วก็รอดูคลิปในวันถัดไปค่ะ รายงานสภาพอากาศกันให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ประเทศไทยตอนบนเริ่มที่จะมีอากาศหนาวเย็นกลับเข้ามาอีกครั้งหรือเปล่านะคะ ส่วนภาคใต้ค่ะ ที่ไหนฝนตกหนักแล้วนะคะ แจ้งกันได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ และเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ